ไงครับแม่นเหรอครับเจ๊
แม่นค่ะ
เป็นพระ
สามงวดติดค่ะ
ฮะ
สามงวดติดเลยค่ะ
สามงวดติด
กี่ตัว
ใช่ สามตัวตรงค่ะ
โอ
บอ้ก
ค่ะ สวัสดีค่
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับสวัสดีเจ๊โหนงนะครับผม
ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับวันนี้เดินทางมาทำอะไรครับผม
มาทำบุญค่ะ วันนี้
อืม ครับ ที่วัดปู่ทองโต
มา
ที่วัดปู่ทองโตค่ะ
ครับ
แต่ว่ามาเจอเจ๊หนงแล้วกะสิถาม
ครับ เออ
เออ เขาซ่ากันอีหลีเด้ ว่าเลขทางบ้านนะวัดป่านะพระธุดงค์เหรอคะ
พระธุดงค์
ใช่ค่ะ พระธุดงค์ค่ะ
เป็นวัดป่าเหรอคะ
เป็นวัดป่าค่ะ
อืมสามตัวสามงวดติด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
อีหลีนี่
ใช่
เป็นยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อยอืม
เออเล่าเล่าให้ฟังหน่อยครับ
สามตัวตรงค่ะ สามงวดติดเลยค่ะ
อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะอันนี้เรื่องจริงเนาะ
ใช่ค่ะไม่ใช่คอนเทนต์ค่ะ เรื่องจริงค่ะ
โอ้เพราะเพราะเราเพิ่งทำเป็นครั้งแรกไง
อืม
ใช่ค่ะ
ครับเอาเล่าให้ฟังหน่อยครับผม
อ่า หลวงปู่มาปักกฎที่วัดนะคะ วัดป่านี่แล้วหลวงปู่จะให้เป็นตัวหนังสือค่ะ ตัวหนังสือสามตัว
ครับ
ก็ให้เราไปซื้อเนาะ แล้วแต่ดวงใครดวงมัน แต่ทุกคนจะออกมาแนวทางเลขตัวเดียวกันหมด เป็นสามตัวตรงถูก งวดแรกก็ถูก ตอนแรกก็ถูกไม่เยอะค่ะ งวดที่สองเจ้ามือเริ่มอ่อนแล้วค่ะ
อืม
เพราะว่าสามตัวตรงไงคะ
ครับ
แล้วงวดที่สามนี่คือเจ้ามือถึงกับล้มเลยค่ะ เพราะถูกเป็นหลักแสนขึ้นค่ะ
โอ้โห
อืมค่ะ
โอ้สามตัวตรงสามงวดติด
ใช่ค่ะ
ครับ
เจ้ามือเริ่มล้ม
<laughs> เริ่มล้มแล้วค่ะ
เริ่มเจ๊งว่าง่าย
เออ
ใช่ค่ะ
ๆเฮ็ดจังไดบัดนี้พระอยู่ยากได้บ่จ้ะ
ใช่ค่ะ
พระได้ย้ายวัดเลยไหม
ท่านก็ ช่วงข่าวล่าสุดนี่ย้ายวัดนะคะ
โอ้โห
เราต้องตามเลยค่ะ ว่าท่านนี่ไปปรากฏที่ไหน
อ
เอาเป็นพระธุดงค์มา
ใช่ค่ะ
ืม
ปรากฏ
ใช่ค่ะ
อยู่ทั้งภูทั้งเขาบ่จ้ะ
ถ้าทางพิจิตรนี่เพิ่นจะไปทางป่ามากกว่าค่ะ
โอ้อยู่ในป่า
ค่ะ อืม
แต่ว่าแม่นแหละครับเจ๊นง
แม่นค่ะ
ถูกกันทั้งบ้านเลยเหรอครับ
โอ้ยเป็นหมู่บ้านค่ะ
โอ
ทางหมู่บ้านคือ้ดังเลยค่ะ
คือเขารู้แถวนั้นน่ะ เราก็ไม่เอ่ยชื่อเขาเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ส่วนมากจะให้แบบสามตัวหรือว่าสองตัว
ท่านส่วนมากให้เป็นตัวหนังสือสามตัวค่ะ
ตัวหนังสือสามตัวเลยเม็ดเดียวเลยหางเดียว
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้
ตอนแรกนี่ถ้าก่อนหวยจะออกสักประมาณช่วงบ่ายไปเนี่ยค่ะ จะเป็นตัวเลขให้เลยค่ะ
ครับ
ถ้าใครอยู่ใกล้ๆท่านก็จะเห็นนะคะ
อ๋อ
อือฮึ
แต่
เขียนให้เลย
ใช่ค่ะ
ก็คือว่าเลขออกปุ๊บท่านเขียนให้เลยหรือว่า
ก่อนเลขออกสักหนึ่งชั่วโมง
ก่อนเลขออก หนึ่งอุ
อือฮึ
แล้วมันจะทันเหรอเจ๊นง
ถ้าคนอยู่ใกล้ก็ถูกเยอะค่ะ หลักแสนขึ้นทุกคนค่ะ
โอ้ ครับ โอ้ก็คือว่าก่อนเลขออกหนึ่งชั่วโมง
ใช่แต่ก็ตรงตามในตัวหนังสือที่ท่านให้นะคะ
อ๋อแต่ โอ้แต่ว่าตัวตัวหนังสือนี่ให้ก่อนแล้ว
ก็คือไม่ คือตรงๆเลยค่ะใช่
ตัวตัวหนังสือนี่คือให้ก่อนเลขออกอยู่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ต้องอธิบายนะครับเดี๋ยว เอฟซี
ค่ะ
ตกใจนะ
ค่ะ
สามตัวตรงๆ
เพราะว่าเขาซื้อไม่ทัน
สามตัวตรงๆค่ะ
สามงวดติด
ใช่ค่ะ
เจ้ามือนี่วิ่งหนีเลย
ใช่ค่ะ
ป้าดอยากเห็นอยากไปกราบเพิ่นได้เนาะถ้ามีโอกาสไปเนาะเจ๊หน่องเนาะ
ใช่ค่ะถ้ามีโอกาสนี่แหละอยากไปกราบท่านอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ เผื่อให้ให้เรามาปลดหนี้เนาะ
ใช่ค่ะให้เอฟซีทุกท่านเลย
ท่านเอายังไงท่านฝันเหรอหรือว่าขันน้ำมนต์
ท่านบอกว่าท่านปฏิบัติธรรมได้ค่ะ
นั่งสมาธิน่ะ
ปฏิบัติได้ ใช่ค่ะ
โอ้ขนลุก
ท่านไม่พูดเยอะนะคะเขียนให้สั้นๆเลยตัวหนังสือสามตัวแค่นั้นเอง
โอ้ไม่พูดอะไรเลย
ใช่ค่ะ
ไปถึงเอาไปเลย
ใช่
แกจะรู้ว่าเราจะไปขอหวยอย่างเงี้ยป่ะ อื
ประมาณว่าอยากช่วยทุกคนล่ะค่ะ
ม จ้ะ
ถูกจนเจ้ามือหนีเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เจ๊เคยถูกกับเขาไหม
ถูกค่ะแต่มีงบน้อยค่ะ
โอ้ ได้เท่าไหร่งวดนั้นน่ะ
โอ้ยได้หลักหมื่นค่ะงบน้อย
แล้วคนอื่นล่ะ
คนอื่นต้องหลักแสนเลยค่ะเขาทุนหนาค่ะ
โอ้เรายังใหม่ๆท่านยังอยู่ที่เดิมไหม
<laughs> ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะเราต้องตามค่ะ
กำลังติดต่ออยู่ใช่ไหม
เอาแล้วใครตามให้ล่ะครับเจโหน่งครับ
มีแต่แม่นะคะตามให้อยู่
โอ
แม่ไปวัด
ค่ะ <laughs> แม่อยู่วัดค่ะแม่ไปวัดค่ะ
้
โอ
แสดงว่าตอนนี้แม่กำลัง้ตามให้อยู่
ใช่ค่ะ
ค่ะรอเด้อพี่น้องพิมพ์รอ
จะได้วันไหนครับเจโหน่งครับ
อืมน่าจะเป็นพรุ่งพรุ่งนี้นะคะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่อ่าสามสิบ
ใช่ค่ะวันที่สามสิบ
ยังทันเนาะยังทันเนาะ
<laughs> น่าจะทันค่ะ
ครับ พรุ่งนี้นะครับ เอฟ ซี ครับน่าจะทัน แต่วันนี้เจ๊หนุ่งมีความฝัน
ค่ะ
ฝันแบบไหนครับเคย เคยฝันไหม
เอาสมุดมาหน่อยค่ะทีนี้จะเตรียมจดความฝันเลยทีนี้
อืม
ไม่ได้ฝันประมาณสองเดือนแล้วนะคะแล้วหวยก็ไม่ได้ซื้อมาสองเดือนแล้วเหมือนกันค่ะ
อืม
ช่วงหลังๆนี้นะคะ
ครับ
แต่ฝันล่าสุดนี่คือฝันว่ามีคน มาโต้แย้งมาเถียงด้วย
ครับ
เหมือน เราว่าถ้าเราฝันที่บ้านช่วงประมาณตีสี่น่าจะเป็นเจ้าที่บ้าน บ้านหลังที่เราอยู่ปัจจุบันเนี่ยค่ะ
อืม เจ๊หนงเคยเห็นไม่ใช่เหรอ
เคยเห็นค่ะ
เจ้าที่ที่อยู่บ้าน
ใช่ค่ะ
เจ๊หนงเห็นเจ้าที่อยู่บ้านพี่น้องเพิ่นเคยเล่าให้ฟัง
ก่อนที่เขาจะไปซื้อบ้านค่ะ
เห็นแบบไหนคะ
ยืนเป็นคนแก่ห่มขาวเนี่ยแหละค่ะ
อืม
อืม
เราก็เลยยกมือไหว้แล้วตอนแรกเราคิดว่าเป็นคนที่เฝ้าบ้านแถวนั้น
ครับ
ค่ะ
<laughs> แต่หันออกมาอีกทีไม่ใช่แล้วไม่เห็นละเห็นตอนเข้าไปขาออกไม่เห็นค่ะ
อืม ค่ะ อืม
ก็คือ อืมเหมือนเถียงกันประมาณว่า อืม เอาไปเลยหนึ่งสอง น่ะแล้วก็บอกโอ้จะมาหนึ่งสองได้ไงไม่ซื้อหลายงวดแล้วนะ จะให้หนูไหม จะให้หนูปลดหนี้เหรอคะหนึ่งสองนี่
หนึ่งสอง
ใช่แค่นี้เลย
อื
เม็ดเดียว
ม
ใช
หางเดียว
่
ขอปากกาหน่อย
โอ้ ไม่หลายหางนะครับ เอฟ ซี ครับ
ฝันสันๆอันนี้ฝัน
อันนี้ฝันเจ๊โหน่งนะฮะ
ฝันแบบ ตอนตีสี่เลยนี่แหละค่ะ
ครับ
อื
อันนี้เป็นความฝันของเจ๊โหน่งนะครับผมส่วน
ม
ค่ะ
เลขพระธุดงค์นี้ต้องรอเนาะ
ต้องรอค่ะต้องให้แม่ติดตามให้นะคะ
ต้องให้แม่ติดตามให้
อันนี้ เจ๊หนงก็ยังไม่ได้ลงช่องเจ้าของเลยเนาะ
ครับ
ยังค่ะที่นี่ที่แรกค่ะ
ชื่ออะไรนะลืมแล้วอ่ะ
มาริสาพาปังค่ะ
โอ
อืมแอป้สีฟ้านะครับผมแอปสีฟ้านะฮะ
ค่ะ
อันนี้ยังไม่บอกใครตัวเองก็ยังไม่บอก
ยังไม่บอกใครค่ะ
ยังไม่บอกใครตัวเดียว
บอกพี่ โอปอกับพี่เบิกทรัพย์ก่อนเลยค่ะแล้วก็แม่ดวงค่ะ
อื ม ได้ก่อนใครตัวนี้
อืม หางเดียวเอง
ใช่ค่ะ ห่างเดียวสั้นๆค่ะ ส่วนมากดวงจะมีคือบอกตรงๆค่ะเป็นคนเข้าใจยากค่ะ
อืม
<laughs> บอกเจ้าที่เจ้าทางก็ ที่บ้านก็ปังอยู่นะคะรอบที่แล้วบ้านเลขที่ออกนะคะสองเก้าค่ะ
โอ
อืม้ยกให้หน่อย
แต่ว่าไม่เชื่อเขาค่ะ
โอ
<laughs> รอ้บนี้ขอเชื่อนะคะ
ยกมาให้ดูหน่อยค่ะอันนี้งวดนี้ฝัน
ค่ะ
ยังไม่บอกใคร พี่น้องเอ้ยเพิ่นบอกคันได้บอกผู้ใดอยู่เด้อตัวนี้ สอบก็จัดกัดก็ผ่านฝันว่าเขามาบอกเลขเลยว่าเลขว่าให้แบบไหนนะเขามานะ
มาเถียงกันค่ะ
อืม
ว่าให้เอาหนึ่งสอง
อืม
เถียงกันเฉยๆค่ะ
อืม เถียงกันเฉยๆว่าให้ไปซื้อเลขหนึ่งสอง
ใช่ ใช่ แล้วเราบอกอ้าวถ้าให้หนูปลดหนี้หนูก็จะซื้อหนึ่งสองแค่นี้แหละค่ะ
อืม
อืมอืม
ไปบอกเขาถ้าถ้าจะให้ปลดหนี้ให้ให้ตื้อหนึ่งสอง
ใช่
เออ
แล้วทำไมฝันอย่างนั้นเนาะ
คือเราขออยากปลดหนี้บ้านไงคะ
มันจะออกหนึ่งสอง
อยากปลดหนี้บ้าน
อืม
ใช่ค่ะ
เขาเลยบอกให้ซื้อหนึ่งสอง
ใช่
โอ้ขนลุกเลยนะฮะ
เจ้าที่ที่
คุยกับพี่หลายรอบแล้วเนาะแต่เราก็ไม่กล้าไม่กล้าบอกใช่ค่ะ
ไม่กล้าบอก อืม
อืม
แต่ดันวันนี้มา ปังกับเลขปู่พอดี
เออ
อื
<laughs> ตัวเดียวกันเลย
ม
ของปู่ทองโตก็หนึ่งสอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นตรงกันเลย นะครับ
รอลุ้นนะคะ
ก็เป็นแนวทางเนาะเจ๊นงเนาะเอาส่วนเลข
ค่ะเป็นแนวทางค่ะ
เลขพระธุดงค์ยังไงตามให้หน่อยนะครับ
ต้องให้แม่ตามค่ะ
อันนี้คือเลขฝันเนาะ
เลขฝันนะคะ
ครับเป็นแนวทาง
ฝันว่าให้ให้ไปซื้อให้ไปปลดหนี้
ใช่ค่ะ ปลดหนี้บ้านค่ะ
ทีแรกไม่กล้าบอกใคร
ไม่กล้าค่ะ
เคยฝันแบบนี้ไหมคะ
สองเดือนแล้วค่ะไม่เคยฝันเลย
อืมก็เลยอยากบอกพี่น้อง
ใช่ค่ะ
งวดนี้มั่นใจไหมคะ ว่าจะมา
มั่นใจค่ะ
เนาะนานๆฝันที
ใช่ค่ะ
ค่ะพอทั้งหมดหน่อยค่ะทีนี้ ค่ะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่าน